สวัสดีค่ะพบกับ Anima Tarot อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ เขาอยากเจอคุณไหม ในคลิปนี้จะเป็น pick a card นะคะ มีทั้งหมด 3 กองไพ่นะให้เลือก กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ กองที่ 1 เป็นที่รัดผมสีชมพูน้องคิตตี้นะคะ อันนี้กองที่ 2 เป็นที่รัดผมสี colorful นะ แล้วก็กองที่ 3 เป็นที่รัดผมสีแดงนี้นะคะ เลือกกองไพ่ได้เลยนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังผลการทำนายกันจ้าสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 นะคะ น้องคิตตี้ที่รัดผมน้องคิตตี้สีชมพูนะ อันนี้นะคะ เรามาดูกัน ทั้งหมด 5 ใบนะพลังงานค่อนข้างดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 นะ มี The Star มีสี่เหรียญมี Page of Swords แล้วก็ Ace of Cups ทั้งหมดสี่ถ้วยนะคะ อันนี้สำหรับผู้ที่เลือกกองนี้นะ เขาอยากจะมาเจอคุณแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ ระหว่างสิ่งที่เขาต้องเผชิญนะ เขาอาจจะมีอะไรที่ต้องเลือกในการที่จะทำสิ่งนั้นก่อนก็ได้นะ เขาอาจจะมีความลังเลเล็กน้อย ในการที่จะมาหาคุณนะ แต่ก็ถามว่ามีความตั้งใจไหม แล้วอยากจะมาไหม ก็อยากจะมานะ เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็น The Star แต่เขาก็ยังโฟกัสตัวของเขาเองอยู่นะก็ยังมีการสมดุลพลังงานในเรื่องของการหาเงินเพิ่มนะของเขา แต่เขาก็มีความรักที่ดีให้คุณ แล้วก็อยากจะมาเจอคุณ แต่อาจจะติดปัญหาอะไรบางอย่างที่เขายังตัดสินใจไม่ได้นะในการที่จะต้องเลือกทำสิ่งนั้น แต่ถ้าเขาเคลียร์ปัญหาได้แล้วเนี่ย เขาก็จะมาหาคุณแน่นอน จะมีการ take action ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกดี มีความรู้สึกชอบ แล้วก็อยากจะสานสัมพันธ์กับคุณให้มีการพัฒนาดีขึ้นมากกว่านี้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 2 นะคะ เป็นน้อง colorful สีชมพูนี่นะ เป็นน้องที่รัดผม colorful โอเค เรามาเช็คกันนะคะ ว่าเขาอยากมาเจอคุณไหมสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 2 นะ โอเค สำหรับกองที่2ก็เป็นพลังงานที่ดีนะ แต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะต้องเคลียร์ปัญหา ที่เกี่ยวข้องกับงานกับผู้คนจำนวนมาก แต่ว่าเขาก็เห็นคุณเป็นคนที่เอาเขาอยู่แหละนะ แต่เขาก็มีความเกรงใจแล้วก็มีการนึกถึงความสัมพันธ์นี้ตลอดนะ แล้วก็อยากจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะ แต่ว่าเขาก็มีการไปโฟกัสเรื่องของการหาเงินหาทองด้วยนะ บางทีที่เขาไม่ว่างเนี่ยเขาก็อาจจะ ไปในเรื่องของการหาเงิน ในเรื่องของการที่จะสมดุลพลังงานของชีวิตเขาอะในเรื่องการงานแล้วก็การเงินนะ แต่เขาคิดกับคุณเนี่ยอยากจะพัฒนาแล้วก็ลงหลักปักฐาน สร้างครอบครัวกับคุณแน่นอนนะกองนี้กองที่2เขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นคง แล้วก็ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้มากเลยนะ แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินมา ระดับหนึ่งแล้ว แต่ทีนี้ก็เขาก็จะหยุดไม่ได้ไงคือเรื่องของรายรับรายจ่ายเนาะ บางทีรายรับที่มาก รายรับเขาเนี่ยก็ค่อนข้างมาก แต่ก็มีการจ่ายที่มาก เป็นเงาตามตัวไปด้วยดังนั้น เขาจึงจะต้องโฟกัสเรื่องการ ทำมาหากินหาเงินหาทองเยอะหน่อยนะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ แต่ก็อาจจะต้องรอนิดนึงรอเขาพร้อมรอเขา เดินทาง แล้วก็เดินหน้าในความสัมพันธ์นะแต่ก็ไม่นานเกินรอแน่นอน เพราะว่าเขาคิดไปไกลคิด ลงหลักปักฐานคิด ใหญ่คิด เป็นเรื่องเป็นราวแน่นอนนะแล้วก็มีคุณอยู่ในใจเสมอ นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3เป็นน้องที่รัดผมสีแดงอันนี้นะคะ เรามาดูพลังงานกันเลย มาดูว่า คนในใจคุณคนนั้นนะเขาอยากจะมาหาคุณไหมนะ กองนี้ ยังมีการ หยุดนิ่งนะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ บางทีเขานิ่งเงียบหายไปเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาแล้วก็ไปเคลียร์เรื่องในอดีตของเขานะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆคนเก่าๆที่เขายังเจ็บปวดยังไม่สามารถที่จะออกมาจากตรงนั้นได้นะ เขาอาจจะยังคีบความสัมพันธ์ไว้อยู่อาจจะมีการเลิกลากันไปแล้วแต่ก็ยังมี connection มีการวนเวียนพูดคุยกันแล้วก็ติดต่อกันอยู่นะ เขาอาจจะยังไม่สามารถที่จะมาชัดเจนได้นะคะเพราะว่าเขายังติดอยู่ในเรื่องเก่าๆนะ แต่ว่าถามว่าเขา ในเรื่องของการเงินอ่ะเขาก็พยายามที่จะ มีการสมดุลในเรื่องของเงิน ที่จะเข้ามาทั้งรายจ่ายแล้วก็รายรับนะ แล้วก็ค่อนข้างจะเหนื่อยกับการงานนะ กับการที่ไปโฟกัสเงินโฟกัสเรื่องของคนรอบตัวเขานะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ดี กองนี้ค่อนข้างที่จะอาจจะมีปัญหาเยอะติดปัญหาในเรื่องส่วนตัวเขาเยอะหน่อยเขาก็เลยยังไม่สามารถ ที่จะมาเจอคุณหรือว่ามา take action ในเร็วๆนี้ได้นะตรงนี้อาจจะต้องรอหน่อยนะแต่ถามว่าเขามีการคิดตัดสินใจแล้วแหละนะที่ จะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะ เขาก็ค่อนข้างที่จะอยากทำอะไรให้ ค่อนข้างที่จะอยากที่จะตัดสินใจทำอะไรให้มันเด็ดขาดมากขึ้นนะ มันอาจจะยังเป็นความคิดของเขาอยู่ไงที่อยากจะเด็ดขาด แต่ก็ยังทำไม่ได้ ก็ต้องให้เขาไปเคลียร์ปัญหาของเขาก่อน อาจจะใช้เวลานาน นิดนึงนะคะ อาจจะนานเป็น2 เดือน 3 เดือนขึ้นไปนะกองนี้อาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแน่นอนนะ ขอให้อดทนรอนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่3นะ ก็จบกันไปแล้วกับการอ่านไพ่ Pick a card ทั้ง 3 กองนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองไหนก็ดูคำทำนายที่ตัวเองเลือกหรือว่าถ้าไม่ตรงก็ลองดูกองที่ใกล้เคียงกับพลังงานและก็สถานการณ์ของคุณณขณะนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ กดหัวใจ ให้คลิปนี้ของ Anima Tarot ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและก็การ support ที่ดีเสมอมาค่ะ สวัสดีค่ะ